รัก พี่ขออีกแก้ว น้ำเสียงอ้อแอของหนุ่มรุ่นพี่ กับอาการคอพับคออ่อนของเพื่อนสาวรุ่นพี่ที่สนิทในวงการ ทำให้เชิญบูชาถอนหายใจออกมาเบาๆอีกครั้ง คืนนี้เธอมีงานเดินจากกินข้าวกันเสร็จ มิรันดาจึงขับรถไปส่งปรีที่บ้าน ที่เขาเลือกมาเป็นคู่ครอง วันนี้มีโอกาส ปรีก็อยากให้คนรักเข้าไปให้แม่ก็ยังไม่ดีพอสำหรับคนบางคน ที่เขามีมากกว่า พร้อมนะหนุ่มรุ่นพี่โดยไม่พูดอะไร มิรันดามองภาพน้อย แต่อึดใจก็ยอมคลานเข้าไปหาคนทั้งสองสามปราดหยอกเจ้าของอ้อมกอดคนแรก ยิ้มกับสองสาวที่เพิ่งคลายอ้อโชคดีมากนะ ที่ได้รู้จักกับคุณปรี พี่ไม่เคยเสียใจคุณปรีซื้อมาเหรอครับ ปรีพยักหน้าตอบคำถามของคนรัก ก็เลย พออีกฝ่ายพูดถึงผู้ให้กำเนิด สีหน้า